เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว วันนี้ท่านสารวัตรจะพาลอยค่ะ เพราะว่าท่านสารวัตรมีปีกค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เปิดน้ำออกนะคะ แต่ต้องขุดคลองก่อน ต้องเฮ็ดคลองลงไปสุดอ้อมนาก่อนค่ะ
แม่ได้น้ำ
เอาไว้นี่ก็มันบ่ฮอดดอกแม่
บ่ฮอดบ่
ฮะ เดี๋ยวดึงให้ก่อน ซุปเปอร์ยาวเจอเพื่อนแล้ว พี่น้อง ยังค่ะ ยังค่ะ ยังไม่ได้ปล่อยค่ะ ยังค่ะ ยังไม่ได้ปล่อยตอนนี้ ขุดคลองเสร็จแล้วค่อยมาปล่อยทีหลังค่ะ ค่ะ มันสิอันนั้นดิ น้ำมันสิซึมก่อน
โอเคครับผม หลังจากที่ได้ปีกครับผม ปีกสโลปนะครับ ปีกสโลปข้างมานะครับผม ก็มาจ้วงเลยครับ สารวัตร จ้วงเอา จ้วงเอาครับ ไปเลยครับ ลิ้วๆ เลยพี่น้อง ไปเลย ลิ้วๆ เลยครับ เรียนรู้ใหม่ครับ ใส่ปีกกับไม่ใส่ปีกครับผม การทำงานก็ไม่เหมือนกันนะครับ นั่นเห็นไหม ถูกล่องนะครับ ถูกบังคับให้เราไปตามเกมของเขาครับ เราดัดนะครับผม ยากมากนะครับ ก็คือเขาจะไปของเขาเองนะครับ ก็คือการทำขุดงานที่ใส่ปีกสโลปข้างนะครับ เรามีหน้าที่นะครับ เพียงแค่ ทำให้รอยแผลนี่ครับผมรอยแผลของ slope นะครับ ให้มัน ดูสะอาดที่สุดนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นงานแรกของสารวัตรครับที่ ใช้ปีก slope ตัวนี้ครับผม ผลงานที่ออกมาก็ โอเคอยู่ครับ ถ้าหากว่าเรา ไม่ใช้ปีก slope ข้างนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ก็ โอ้โห เรียกว่ายากพอสมควรเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่ ได้ทำ berm นะครับผม เพราะว่า คลองมันกว้างนะครับคลองมันกว้าง คลองกว้างลูกค้าก็ กลัวว่าจะเสียพื้นที่เยอะนะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำ berm ไว้ให้นะครับ ทำ slope ไปเลยครับผม 45 องศาครับ หรือว่า1 ต่อ 1ครับ ก็ถือว่าขุดได้เร็วนะครับผมขุดได้เร็วกว่า ไม่มีปีกครับ ถ้าเทียบกันแล้วครับ นี่ขุดใช้เวลา ตั้งแต่บ่าย2 โมงครับมา นี่ก็2 ชั่วโมง2เกือบ3 ชั่วโมงนะครับ2-3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ2 ชั่วโมง ก่อนค่ำก็น่าจะถึงตรงนี้ครับพรุ่งนี้ เกือบรอบครับพรุ่งนี้ กลัวมันเห็นรอยฟันครับ เพราะว่าแคทเนี่ยฟันเขาจะอยู่ ขอบนะครับ อยู่ขอบเลยนะครับ เห็นไหม ฟันแคทจะไม่เหมือนฟัน ซานี่นะครับซานี่จะ ฟันจะอยู่ข้างในครับ ฟันอยู่ข้างใน ในแผ่น เหงือกนะครับ ในแผ่นเหงือก แคทเขาจะมีฟัน สุดท้ายครับอยู่ ที่ริมมุ้งกีเลยครับผม ติดริมมุ้งกีนะครับ ติดมุมเลยครับ มันก็เลย เป็นได้ป่ะ น้ำแตกครับ นี่ตรงนี้พังครับน้ำแตก ฮะ ท้องแถวใด
นั่นลงไป เป็นหนองเก่าตัว
วัดเก่าเขาเจ้าว่ามันมา
อิหยัง
วัดเก่า
วัด
ว่ามันมาสุดอยู่แล้วทั้งเนี่ย
เอาคือว่าจั่งซั้น
วัด
วัดอิหยังคือมาอยู่ลุ่มแท้
ตอนพอมาอยู่ใหม่ๆพอมาไถนายังเห็นอยู่เลย
โอ
กอง้ยาเป็นนี่ยังเก่าๆน่ะ
เออ
ของโบราณ
ครับ
อุ้ยขึ้นแล้วบ่เห็นท้อง
อ๋อ
ท้องหายบ่
พ่อทองคำ พ่อไหทองคำจักอัน ไหหนึ่งมึงดู
เป็นบ้านใหญ่ก็หมู่บ้านบ้านเก่าบ้านโบราณ เนี่ยเห็นโกโก้อยู่ที่ใต้บ้านก็เป็นวัดเนี่ยครับ
อืม ใช่ครับ
นั่นโกโก้อยู่ใต้บ้าน
โอ้
ใหญ่ๆ
ครับ บัดนี้เพิ่นเลยย้ายหนีบ่ครับบัดนี้
บ้านเขาเจ้าว่าคนเป็นนี่หยังเป็นนี่หยังนี่ล่ะ
เอ่อ
ง่าย
เลยย้าย
กุดอยู่ก็แตกออกจากบ้านนี้ไปตั้งกัน
บ่ แต่กี้บ้านนี้
บ้านนี้ก้อนหมู่ท่านเขาเจ้าว่า
อืม
นี่ไง บ้านที่เก่าแก่
บ้านกุดแห่นี่เป็นบ้านดั้งเดิมบ่ครับแถวนี้
แต่ว่าผู้เฒ่าทั้งหนองบัวบ่เอิ้นบ้านแฮเด้
ครับ
เขาเจ้าเอิ้นเมืองแฮเฒ่าโบราณ
เมียงแห่
เป็นเมืองเก่าเด้หั่นว่าเมืองแฮว่า
โอ้ ครับ มาสร้างว่าแท้น้อบัดนี้ หุ้มดินได้เยอะขึ้นครับ มาดูทางฝั่งด้านหลังครับ เดินได้ไหม โอ้พังครับพี่น้องตรงนี้ ประเดิมงานแรกครับ ปีก slope เดี๋ยวผมจะทำปุ้งกีพิเศษครับ ปุ้งกี ที่ออกแบบมาสำหรับ เป็น slope ในตัวครับผม สร้างบุ้งกีใหม่ครับ ว่าอยู่ที่บ้านผมมีบุ้งกีเก่าอยู่หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ เดี๋ยวจะสร้างขึ้นมาเลยครับเป็นบุ้งกีของ120นะครับ120คันก่อนนะครับคันแรกนะครับเป็นของ PC 100ครับ4ฟันนะครับมันมี4ฟัน เดี๋ยวจะสร้างให้เป็นแบบ เอาแผ่นด้านข้างออกเลยครับ แล้วก็สร้างแผ่นใหม่ขึ้นมาให้มัน ขึ้นมานะครับให้มันขึ้นมา ด้านข้างขึ้นมาครับ ให้มันเป็นปีกในตัวครับ เชื่อมใหม่เลยครับผม สารวัตรกำลังเรียนรู้ครับ นี่ครับกำลังเรียนรู้ครับผม วันแรกก็อาจจะยังไม่ เข้าใจเท่าไหร่นะครับเชื่อแน่ว่าพรุ่งนี้นะครับผมวันต่อไป ก็จะได้เนียนกว่านี้อีกนะครับ วันนี้ก็ กำลังเนียนครับกำลังเนียน การขุดคลองนะครับมันจะขุดยากกว่า ขุดสระนะครับเพราะว่ามันต้อง slope สองฝั่งนะครับ slope สองฝั่ง ก็เลย ต้องมีปีกตัวช่วยครับสองข้างแบบนี้เลย ปีกข้างเดียว ไม่ได้ครับ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งต้องเกา จะไม่เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะไม่เหมือนกันครับ ติดปีก slope ข้างแล้วพอดีครับบุ้งกี๋นี้ บุ้งกี๋รุ่นนี้ครับ ถ้าเป็นพวกบุ้งกี๋ใหญ่นะครับ บุ้งกี๋ที่มันขนาด 1.2 คิวหรือว่า 1 คิวนะครับ ถ้าใส่ปีกแล้ว มันก็จะยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ ขุดคลองเนี่ยขุดเล็กไม่ได้ครับ ต้องขุด 4-5 เมตรขึ้นไป ความกว้างครับ นี่ความกว้างนี่เกือบ 4 เมตรนะครับนี่ ถ้าขุด แคบนะครับ มันความลึกมันก็จะไม่ได้ครับผม ความลึกจะไม่ได้ มันก็จะตื้นนะครับ